ฐานไว้เราก็เลยได้ตัวเนี้ยที่มัน หนักหน่อยก็มาสู้ในเนินป่าช้ากันสู้สู้คือเนินป่าช้าคือเนินมันเท่าๆกันนะฐานเราอยู่ขนาดนี้เขาอยู่ขนาดนี้มัน มันข่มกันเขาเรียกเนินข่มในภาษาลาวนะคือเนินเป็นข่มมันเท่าๆกันก็สู้กันสองเนินเนี้ยหนักนอกนั้นก็เตี้ยกว่าหน่อยก็ ยิงกันสนับสนุนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาทางทางเนี้ยหนักที่สุด คือเนินเนินต่อเนินใช่ไหมทางลองมันข้างหน้าแต่ข้างหน้า หน้าฐานอ่าหน้าฐานกันหน้าฐาน
มันใกล้เคียงกัน ตรงวัดอ่ะตรงวัดอินศิระเนี่ยมันจะเนินใกล้ๆกับเรา
นั่นน่ะซัดกันหนัก
อ่า
ที่ที่ยิง ยิงแล้วมีตำรวจบาดเจ็บหนึ่งตายหนึ่งก็เอาขึ้นเครื่องแล้วก็ตกเครื่องกันตรงตรงเนี้ยตรง
คนที่จะไปพักอะนะไอ้คนที่จะ
โดดมาซัดจากเนินเนี่ย
คือช่วงนั้นนี่
ไปพักอะ
ครับใช่ครับ
คือ
ปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดเลย ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งวันเป็นวันที่พระองค์เสด็จมาวันที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั้น พวกผมคิดว่าถ้ามีบุญ วาสนา คงจะมีโอกาสได้ได้เฝ้าพระองค์ครั้งหนึ่ง เพราะถือเป็น บุญคุณอัน ล้นเกล้าหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ได้เสด็จมาช่วยเหลือตำรวจ ในการพิเศษ ใน ในวันนั้นในวันที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถ้าในวันนั้นถ้าไม่มีพระองค์หรือพระองค์ไม่ได้เสด็จมา พวกผมก็ไม่รู้ว่าจะมีวันนี้หรือเปล่านะฮะเป็นบุญคุณที่ ที่ซาบซึ้ง